อีกลูกเล่นใหม่ใน iOS สิบห้า ก็คือแอปพลิเคชันเสียงบันทึกหรือ Voice Memo มีลูกเล่นใหม่ก็คือ เพิ่มลดความเร็วในการเล่นไฟล์เสียงได้แล้ว และก็ข้ามเวลาเสียงเงียบหรือ Silent ได้ด้วย รวมถึงการปรับปรุงเสียงด้วยนะ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ ตอนนี้อยู่บนหน้าจอผมแอบไปบันทึกเสียงมาก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวผมจะปัดขวาไปที่เสียงนี้ให้ฟัง
แก้ไข ปุ่ม เสียงบันทึกทั้งหมดหัวข้อ
อ่า
ค้นหา ช่องค้นหา
อัดไว้ตอน
เสียงบันทึกใหม่ ช่องป้อนข้อความ สิบสาม สามสิบ
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาท
ไม่มีการทำงาน การทำงานเพิ่มีเติมปุ่ม
ตอนนี้ผมอยู่ในแอปเสียงบันทึกหรือ
ไม่มีการทำงาน
Voice Memo นะครับ ได้บันทึกเสียงไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ตำแหน่งแทร็ก การตั้งค่าการเล่น เลื่อนถอยกลับ สิบห้าวินาทีเล่น
ผมปัดไปที่ปุ่ม
ปุ่ม
เล่นนะครับแล้ว
ไม่มีการทำงาน
ให้ท่านฟังเสียงที่บันทึกไว้ต้นฉบับนะครับ ฟังก่อน หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง เล่น ปึ๊บ ทดสอบนะครับ นี่คือการบันทึกเสียงด้วย Voice Memo เขาว่ากันว่าใน iOS สิบห้า นะครับ เพิ่มลูกเล่นสำหรับ Voice Memo ก็คือเรื่องของการเล่นนะครับ เราสามารถตั้งค่าการเล่นได้ว่าจะเพิ่ม speed อ่า เพิ่มความเร็ว อย่างเช่น ถ้าตอนนี้ผมจะเพิ่ม speed สวัสดีครับผม อย่างเงี้ยครับ เพิ่มขึ้นไปนะครับ <laughs> เร็วไปนะ อ่า หรือลด speed พูดให้ อันนี้ผมทำเสียงเองนะ พูดให้ช้าลงนะครับ เพิ่มลดได้ อ่า ซึ่งตอนนี้ อ่า Tap to Read ทำได้ YouTube ทำได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผม ก็คือสามารถเพิ่มลดความเร็วในการเล่นได้ และข้ามเสียงเงียบ อ่า เวลาที่มีเสียงเงียบในเสียงบันทึกที่เราบันทึกไว้เนี่ย เขาจะกระโดดข้ามเสียงเงียบนั้น อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองหยุด ห้า วินะครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ผมก็มาพูดต่อแล้ว ไม่ทราบว่าเดี๋ยวเขาจะกระโดดข้ามให้ผมหรือเปล่า เวลาผมไปตั้งค่าตรงนั้น แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ เรื่องของการปรับปรุงเสียงบันทึกให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นการบันทึกนะครับ เพื่อทดลองลูกเล่นใหม่ของ iOS สิบห้า อีกตัวหนึ่งก็คือ Voice Memo ที่จะลองใช้งานกันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวการใช้งานอย่างไรจะไปลองจากที่เราบันทึกเสียงนี้จบนะครับผม
เล่น ปุ่ม
อ่าโอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาต ตอนนี้กลับมาเสียงที่ผมทำสื่อแล้วนะครับ เมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว ผมปัดซ้ายย้อนกลับมาครับ
เลื่อนถอยกลับ สิบห้า วิการตั้งค่าการเล่นตำแหน่งแทร็ก
อ่า
หนึ่งนาที และสามสิบวินาทีจาก
ตำแหน่งแท็ก เดี๋ยวผมจะปัดลดลงมา
หนึ่งนาทีและ หนึ่งนาที หนึ่ง นาทีและสิบสองวินาทีจาก
อ่าปัดซ้ายมาที่ตำแหน่งแท็กแล้วก็ลดลงมาเหลือที่ศูนย์วินาทีเหมือนเดิม
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีห้าสิบสี่วินาที สี่สิบห้า วินาทีสามสิบหก วินาที ยี่สิบเจ็ด วิ สิบแปด วิ เก้า วินาที ศูนย์ วินาที จากหนึ่ง
อ่า
นาที และ สามสิบวินาที
แล้ว เมนูนี้อยู่ในเวลาที่คุณเล่นนะครับ ปัดซ้ายหรือปัดขวาหาเมนูที่ชื่อว่า
การตั้งค่าการเล่น ปุ่ม
การตั้งค่าการเล่นนะครับ
ไม่มีการทำงาน
การตั้งค่าการเล่น หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่เมนูนี้แหละครับ
การตั้ง
ปึ๊บ จะมีทั้งหมดสามอย่างให้คุณตั้งได้
รีเซ็ตการตั้งค่าการเล่นไม่ให้เลือกปุ่ม
ปัดขวามาครับ
ตัวเลือก หัวข้อ
ตัวเลือกหัวข้อครับ ปัดขวาอีกครับหนึ่งนิ้วปัดขวา
ปิด ปุ่ม
ปิดหนึ่งนิ้วปัดขวา
ความเร็วการเล่น หัวข้อ
ความเร็วการเล่นครับผม อ่าหนึ่งนิ้วปัดขวา
แถบเลื่อนความเร็วการเล่นหนึ่งเท่า สามารถปรับได้
เนี่ยครับ
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น หรือลงเพื่อปรับค่า
แถบเลื่อนความเร็วการเล่นครับ อยากจะเพิ่มความเร็วก็หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
หนึ่งจุดยี่สิบห้า เท่า
หนึ่งจุดสองห้า เท่าหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
หนึ่งจุดห้า เท่า
หนึ่งจุดห้า เท่า เดี๋ยวผมจะลองปัดขึ้นปัดขึ้นดูซิว่าสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่า สองเท่า สองเท่า สองเท่า
สองเท่าคือสูงสุด เดี๋ยวผมปัดลด ปัดลดครับ โดยหนึ่งนิ้วปัดลง
หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่า หนึ่งจุดห้า เท่า หนึ่งจุดยี่สิบห้าเท่า
หนึ่งนิ้วปัดลงนะครับ
หนึ่งเท่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่า
โอ้ ต่ำกว่าหนึ่งเท่าได้คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า
ศูนย์จุดห้า เท่า
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า เท่า
ศูนย์จุดห้า คือพูดช้าๆนะครับ ผมขอลองเป็น หนึ่งจุดสองห้า ดีกว่าครับ เร็วกว่าปกตินิดนึง หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่า
หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
หนึ่งเท่า
ขึ้น หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
หนึ่งจุดยี่สิบห้า เท่า
อ่า ลอง หนึ่งจุดสองห้า นะครับ อันนี้คือฟีเจอร์ที่หนึ่ง เพิ่มลดความเร็วเวลาเล่นได้ อ่า หนึ่งนิ้วปัดขวาต่อ
ข้ามส่วนที่ไม่มีเสียง ปุ่มสวิตช์ปิด
ข้ามส่วนที่ไม่มีเสียง
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ข้ามส่วนที่ไม่มีเสียง ที่ผมบอกผมจะลองหยุดพูด ห้า วินาทีเมื่อกี้ครับ เสียงมันจะเงียบไปนะครับ แล้วเวลาที่เราเพลฟังมันเสียเวลา เออ มันบางทีอาจารย์สอนอยู่แล้วอาจารย์บอกรอแป๊บหนึ่งนะ แต่โปรแกรมบันทึกเสียง Voice Memo เราไม่ได้หยุดไปด้วย ทำให้เวลาเรามาเล่นเนี่ยต้องฟังตอนที่มันมีเสียงเงียบๆไปด้วย ดังนั้นตรงนี้ข้ามส่วนที่ไม่มีเสียงเนี่ยมันปิดอยู่เราหนึ่งนิ้วแต่สองครั้งให้เปิด
เปิด
อ่า แล้วเขาจะดึงเสียงเงียบ อ่า เขาจะตัดเสียงเงียบออกไป ดึงส่วนที่ไม่ไม่ ดึงส่วนที่มีเสียงเนี่ยมาชนกัน ทำให้เราไม่เสียเวลาฟัง voice memo อันนั้น อ่ะหนึ่งนิ้วปัดขวาต่อ
ปรับปรุงเสียงบันทึก ปุ่มสวิตช์ปิด แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ปรับปรุงเสียงบันทึกให้คุณภาพเสียงบันทึกดีขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดครับ ลองเปิดดูหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
เปิด โหมดเพิ่มคุณภาพเสียงเปิดอยู่
อ่า แล้วคราวนี้ปัดซ้ายมาที่ปุ่มปิดใหม่ครับ
ข้ามแถบเลื่อนความเร็วการปิดปุ่มตัวเลือกปิดปุ่ม
อ่า ปิดปุ่มเพื่อปิดตัวเลือกนี้ครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งออกมา แล้ว
ปุ่มย้อนกลับ
ลองไปเล่นครับ ลองไปเพลฟังดูว่าเพิ่มความเร็ว แล้วก็ลดเสียง silent เสียงเงียบให้ตัดทิ้งไปปัดขวาครับ
แก้ไขเสียงบันทึกทางค้นหา เสียงบันทึกใหม่ สิบสาม การทำงานเพิ่มเติม ตำแหน่งแทร็ก เลือกอยู่ การตั้งค่าการเล่น ปุ่ม
อ่า
เสียงบันทึกใหม่ สิบสามการตำเลือกอยู่
อ่า แป๊บนึงนะครับ
เลื่อนถอยกลับ สิบห้า เล่น ปุ่ม
อ่า ผมเจอปุ่มเล่นแล้ว
ไม่มีการทำงาน
ลองฟังกันนะครับว่าสิ่งที่เราตั้งค่าการเล่นเพิ่มความเร็ว แล้วก็ตัดเสียงเงียบออกไปเนี่ย มันจะเป็นยังไงครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ทดสอบนะครับ นี่คือการบันทึกเสียงด้วย Voice Memo เขาว่ากันว่าใน iOS สิบห้า นะครับ เพิ่มลูกเล่นสำหรับ Voice Memo ก็คือเรื่องของการเล่นนะครับ เราสามารถตั้งค่าการเล่นได้ว่าจะเพิ่ม speed นะเพิ่มความเร็ว อย่างเช่น ถ้าตอนนี้ผมจะเพิ่ม speed สวัสดีครับผมอย่างเงี้ยครับ เพิ่มขึ้นไปนะครับ <laughs> เร็วไปนะอ่ะหรือลด speed พูดให้ อันนี้ผมทำเสียงเองนะ พูดให้ช้าลงนะครับ เพิ่มลดได้อ่ะซึ่งตอนนี้อ่า Tap to Read ทำได้ YouTube ทำได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผม ก็คือสามารถเพิ่มลดความเร็วในการเล่นได้ และข้ามเสียงเงียบอ่าเวลาที่มีเสียงเงียบในเสียงบันทึกที่เราบันทึกไว้เนี่ยเขาจะกระโดดข้ามเสียงเงียบนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะลองหยุด ห้า วินะครับอ่ะหนึ่ง สอง สามอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมก็มาพูดต่อแล้ว ไม่ทราบว่าเดี๋ยวเขาจะกระโดดข้ามให้ผมหรือเปล่าเวลาผมไปตั้งค่าตรงนั้น แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ เรื่องของการปรับปรุงเสียงบันทึกให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นการบันทึกนะครับ เพื่อทดลองลูกเล่นใหม่ของ iOS สิบห้า โอเคครับ ผมหยุดเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องฟังจนจบนะครับ เขาดึงเสียงตอนที่ผมหยุด ห้า วิของไฟล์ต้นฉบับเนี่ย ห้า วินั้นเขาตัดออกไปเลยครับ ดึงเสียงช่วงนั้นให้มันมาชนกันเลยครับ เราก็จะลดเวลาที่เราต้องฟังเสียงเงียบลงไป และความเร็วก็เพิ่มได้ เร็วขึ้นนิดนึง คุณอยากให้เร็วขึ้นกว่านี้ก็ไปที่ตัวเลือกการเล่น แล้วก็ไปเพิ่มให้เป็น หนึ่งจุดห้า เท่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่า หรือเพลงอันไหนเร็วไป คุณก็ไปลดลงเหลือ ศูนย์ จุดอ่ะที่คุณอัดไว้มันเร็วเกิน ก็ลดลงเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดห้า เท่า ก็จะทำให้คุณมีความสุขกับการใช้งาน voice over มากขึ้น <laughs> voice memo อืมอ่ะก็นำมาฝากกันนะครับ กับลูกเล่นเล็ก ๆ น้อยๆ กับอ่า iOS สิบห้า กับผมสีโชควอรินันท์จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผม ฝากทุกๆ ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ แอปพลิเคชัน Tap to Read นะครับ ในส่วนของ Facebook Fanpage หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus และ YouTube Channel หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus และหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ กันด้วย วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ลองนำไปใช้งานกันดูสำหรับ Voice Memo อีกลูกเล่นที่พัฒนาเพิ่มขึ้นกับการตั้งค่าการเล่นเพิ่มลดความเร็ว ข้ามส่วนที่มันเงียบ แล้วก็ปรับปรุงเสียงให้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
หมอคอมรีวิว